สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ตอนที่หนึ่งสงครามที่ยืดเยื้อเวลามานานหลายพันปีได้ทำลายล้างสภาพแวดล้อมของโลกจนกลายเป็นโลกที่ล่มสลาย และเพื่อการมีอยู่ของเผ่าตัวเองนั้น เผ่าปีศาจกับเผ่ามนุษย์จึงต้องสู้รบกัน เพื่อตัดสินว่าใครจะได้เป็นผู้ปกครองโลกใหม่ แต่ทว่าเมื่อมนุษย์ต้องมาเผชิญหน้ากับจอมราชาผู้เป็นหนึ่งเดียวแห่งเผ่าปีศาจก็แทบจะไร้ทางสู้ เหล่าพวกมนุษย์จอมอวดดีเอ๋ยจงสังเวยเลือดของพวกเจ้าเพื่อต้อนรับการมาถึงโลกปีศาจแห่งใหม่ของเราเสียเถอะ ทว่าในความสิ้นหวังอันมืดมิดนั้น ความหวังใหม่ก็ได้ปรากฏขึ้น แสงสว่างของเผ่ามนุษย์ที่จะเปล่งประกายออกมาในยามสิ้นหวังที่สุดของเผ่ามนุษย์ เป็นแสงสว่างที่จะช่วยส่องทางให้เผ่ามนุษย์ลุกขึ้นมาได้ เจ้านี้ เป็นตัวอันตราย เปิดไซ skill ประกายดวงดาว แสงแห่งการรักษา เอฟเฟกต์ฟื้นฟูของคุณจะเพิ่มสถานะ เสริมพลังกายภาพ พิเศษให้กับพันธมิตรของคุณ พันธมิตรของคุณจะได้รับ buff สร้างความเสียหายรูปแบบพลังศักดิ์สิทธิ์เพิ่มเติม สุดยอดเลย ไม่ทันไรแผลก็หายสนิทแบบปลิดทิ้งเลย เลือดกลับมานะกำลังถูกฟื้นฟู ถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องชนะได้แน่ น่ะ นี่มันอะไรกัน ทำไมร่างกายของข้าเหมือนจะสลายหายไปแบบนี้ เจ้านี่มันเป็นใครกัน ทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่ไม่ว่ายังไง ต่อให้เจ้าเป็นใครมาจากไหนข้าก็ไม่สน เพราะวันนี้เจ้าจะต้องตายด้วยพลังของข้า เปิดสาย ultimate skill ไฟนรกโลกัน เสียงขับขานพญาคำราม หมัดจอมปีศาจโลกัน ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแล้วถ้าเป็นแก แกจะต้องทำแบบนี้ คิดไม่ผิดจริงๆ ที่เลือกจะลองใช้ skill ใหม่กับแก หา เจ้ามนุษย์นี้กัน skill โจมตีที่แรงที่สุดของเราได้ มนุษย์มันแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ หา นี่มันเกิดอะไรขึ้น เลือดพวกเราที่เพิ่งจะฟื้นฟูกลับมากำลังไหล เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเราถึงเสียเลือดแบบนี้ล่ะ ไม่ใช่ว่าพวกเราเพิ่งจะได้รับ skill ฟื้นฟูมาเหรอ หือ นี่มันยังไงกัน ฉันใช้ skill ฟื้นฟูกับพวกเขาไปไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมพวกเขาถึงได้กำลังจะตายแบบนี้ล่ะ เมื่อกี้นี้ เจ้า ทำอะไรลงไปงั้นหรือ แจ้งเตือนเกิดปัญหาล้มเหลวไม่สามารถออกได้แจ้งเตือนเกิดปัญหาล้มเหลวไม่สามารถออกได้แจ้งเตือน กะเกมมีปัญหาเวลาแบบนี้อ่ะนะ กำจัดกองทัพมนุษย์ได้ในพริบตาเจ้าผู้ชายคนนี้น่ากลัวกว่าปีศาจซะอีก ยังไงเราก็ต้องลองหาทางเอาชนะ พี่ใหญ่ข้าไม่สนว่าพี่ชายนั้นจะเป็นใครมาจากไหนหรือว่าอะไรแต่ว่าพี่ชายมาร่วมเดินทางกับเราเถอะ เราไปพิชิตโลกใหม่ด้วยกันเถอะนะให้ตายเถอะโชคดีไปที่เซตค่าเรตติ้งให้กับตัวละครมาแนวแบบนี้ไม่งั้นได้สีแงแก่แน่ ผลสรุปการทดสอบเกมวันแรกพบบั๊กและปัญหาระหว่างอยู่ภายในเกม ปัญหาบั๊กแรกผู้เล่นสามารถทำ damage ใส่พันธมิตรร่วมทีมได้ และตอนนี้ตัวละครก็กำลังถูกบังคับให้เข้าร่วมกับกองกำลังปีศาจ พี่ใหญ่เชิญนั่งเลยหน้าตาและจิตใจของพี่ใหญ่นั้นสูงเกินจะเลี่ยงแบบนี้ได้สมควรที่จะได้รับตำแหน่งนี้แล้วจริงขอรับจริงโอ้พระเจ้าส่งลูกมาทำอะไรที่นี้ ระบบจ๋าเมื่อไหร่จะปล่อยให้เขากดออกได้ ระบบปฏิบัติการไม่สามารถตอบคำถามของคุณได้ หากคนพวกนี้รู้ว่าเขาเป็นแค่ผู้เล่นใหม่แล้วก็เขาจะร้องเรียนนะเฮ้ยนี่แกหลอกลวงพวกเราเหรอตายซะเถอะสหายถึงจะบ่นไปมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ หือเสียงนี้มัน ผู้บัญชาการกองทัพสคิวบาสไซจุมพิษสงัดเป็นคนที่ดูไม่คุ้นหน้ามาก่อนเลยนะ เป็นบาหลอกเหรอหรือว่าสคิวบาสไม่ใช่สิเจ้าเป็นปีศาจโลหิตหรือก็ดูไม่เหมือนเลยนี่นาเจ้าช่วยถอดเสื้อให้ข้าดูหน่อยได้ไหมข้าอยากจะเรียนรู้และก็ศึกษาเกี่ยวกับตัวเจ้าแบบใกล้ชิด นางคนโสมมออกมานะเจ้าระบบเอ๋ยฉันไม่ร้องเรียนแล้วนะไม่ต้องรีบแกเอาที่สะดวกได้เลย นี่เธอจะทำอะไร คิดจะมาหลอกล่อฉันหรือยังไง งั้นวันนี้ฉันจะให้เธอลิ้มรสพลังของฉัน พระพี่ใหญ่ เจ้ากล้าดียังไงถึงทำแบบนี้กับข้าหยุดนะหยุดสักที สาหน่อยสิ เจ้าไม่โดนมนต์เสน่ห์ของข้าได้ยังไง เธอจะทำให้ฉันหลงไหลในตัวเธอเหรอ ถึงเธอจะไม่รู้แต่เรื่องราวและนิสัยทั้งหมดของเธอฉันเนี่ยแหละเป็นคนสร้างขึ้นมา ถ้าจะเปรียบเทียบตัวตนของฉันฉันก็เหมือนพ่อที่สร้างพวกเธอสองคนขึ้นมาไซลูกสาวคนดีและก็ดูมลูกชายสุดหล่อของฉันแต่จะให้คนเป็นพ่ออย่างฉันต้องหลอกพวกเธอสองคนมันคงจะง่ายเกินไป <coughs> พวกเธอสองคนแต่ตราบใดที่เจ้าตัวร้ายตัวสุดท้ายยังไม่ปรากฏออกมาเราก็พอจะสนุกอยู่ในเกมได้อยู่ แย่แล้ว นี่มันโซ่ตรวนเหงาเจ้านั่นเหรอฝีมือใครกัน เวนเอ๋ยติดแงกแบบนี้ไม่ผิดตัวแน่ พ่องั้นเหรอ เงาแห่งกองทัพปีศาจเงาเสียปัญญาแห่งความมืด บ้าเอ๋ยมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเอ็งไม่ควรที่จะมาอยู่ตรงนี้ดี เจ้าคนแปลกหน้าพ่อที่เจ้านึกถึงมันคืออะไร บัดซบฉันโง่เองหรือเปล่าที่ดันไปให้พลังอ่านใจกับปีศาจที่เก่งขนาดนี้แล้วทีนี้ฉันจะทำอะไรได้ ตอนที่สองตอบข้ามาซะเจ้าคนแปลกหน้าไม่งั้นเจ้าได้ตายแน่ คำถามของแกไม่มีค่าให้ฉันคนนี้ตอบหรอ ใจเย็นๆก่อนตัวเรายังไงทุกคนตรงนี้ก็ล้วนเป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาเราจะเผยด้านอ่อนแอของเราออกไปไม่ได้ เงาทิ่มแทงเลเวล70เป็น skill สายโจมตีรูปแบบลอบสังหารระดับสูง skill นี้สามารถทะลวงทุกรูปแบบการป้องกันของ buff เป้าหมาย หยุดนะ นี่คืออาณาเขตของข้ากล้ามาแตะต้องคนในอาณาเขตของข้าเส้นนี้เจ้าหมายความว่าอย่างไง สอบอ่านใจนักใช่ไหมได้งั้นก็จงเบิ่งให้เต็มตา ขาสวยๆขาเรียวๆหน้าอกดีๆหน้าอกงามๆพี่ใหญ่ได้โปรดให้อภัยเสร็จด้วยเจ้าคนผู้นี้เป็นคนไร้มารยาทหาที่จะไว้วางใจได้แต่ว่าพี่ใหญ่ได้โปรดวางใจเพราะตราบใดที่พี่ใหญ่อยู่กับข้าข้าจะไม่ปล่อยให้มันมองข้ามหัวพี่ใหญ่แน่นอน เจ้าโง่เชดเจ้าไม่รู้หรือว่าพี่ใหญ่คนนี้เขานั้นแข็งแกร่งขนาดไหนคืนเจ้าไปทำให้เขาโกรธเคืองเราพวกเราได้จบเหกันหมดแน่โว้ย หน้าอกงามๆเฮ้ย เวนเอ๋ยไอเวนนี่สันเผลอคิดอะไรไปวันนี้ ข้าจะกลับไปรายงานเรื่องข้อมูลของโลกใหม่ก่อน ส่วนเรื่องนี้เจ้ากับข้าจะต้องคุยกันอีกคราดูม ส่วนเจ้าก็ดูแลตัวเองให้ดี ข้าล่ะสนใจในตัวเจ้ายิ่งนะ หวังว่าตอนที่ข้ากลับมาเจ้ายังมีชีวิตอยู่รอดนะ เจ้าคนแปลกนะ สมแล้วที่เป็นพี่ใหญ่ของข้านอกจากราชาแห่งปีศาจแล้วพี่ใหญ่เป็นคนแรกเลยที่กล้าใช้คำว่าไม่มีค่ากับเจ้าเซธ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ได้พี่ใหญ่มาอยู่ฝั่งเดียวกัน เห็นทีคืนนี้ต้องยันสาวหน่อยแล้ว อยู่ฝั่งแกกับผีอดีไม่เห็นหรือไงวะเมื่อกี้เจ้านั่นมันบอกว่ามันจะกลับมาหาสันนะตายโหงแน่ตัวสัน ไม่ได้การที่ของเผ่าปีศาจมันอันตรายเกินไปอย่างน้อย ถ้าต้องติดอยู่ในเกมนี้ก็ต้องไปอยู่ที่อื่น ระบบปฏิบัติการตรวจจับปัญหาของเกมเพย์ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้อง ผู้เล่นจึงยังไม่สามารถล็อกเอาท์ออกจากเกมได้เรียนสอบถามผู้เล่นท่านต้องการที่จะออกจากเผ่าปีศาจใช่หรือไม่ เรื่องนั้นไม่สนแล้วไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องออกไปจากที่นี่ก่อน ที่นี่มันอันตรายเกินไป อย่างน้อยก็ไปขออยู่กับเผ่าทูตสวรรค์ดีกว่า ไปอยู่ที่นั่นและค่อยคิดหาทางออกอีกที ไม่อยู่แล้วไปดีกว่า สากร ดะดูมเหรอมะเมาเหรอ ข้าคือดูม เจ้าแห่งไฟนรกโลกันและยังเป็นหนึ่งใน8ขุมพลังของกองทัพปีศาจมีหรือที่ฤทธิเดชของสุราเท่านี้จะสยบข้าได้ พี่ใหญ่ ตั้งแต่ที่พี่เจอกับเจ้าเซธพี่ใหญ่ดูแปลกไปนะ หือบันไลแล้ว สันโดนจับได้แล้วเหรอ ตอนนั้นก่อนที่มันจะเดินออกไป เซตมันกระซิบอะไรกับพี่ใหญ่ใช่ไหม เฮ้อคิดว่าเรื่องแค่นี้จะตบตาข้าได้เหรอ ข้าไม่ใช่พวกที่มีแต่พละกำลังและก็สมองกวงนะ เรื่องพวกนี้ข้าเห็นมานานแล้ว พระพูดเรื่องอะไรอยู่เหรอ พี่ใหญ่จะไปอยู่ฝั่งไอ้บ้าเซตเหรอ เจ้านั่นมันแอบซักส่วนพี่ใหญ่ไปใช่ไหม อย่าไปเลยนะพี่ใหญ่อยู่ที่นี่เถอะ ไม่ว่าพี่อยากจะได้อะไรข้าก็จะหาให้ การออกแบบให้ดูมเป็นคนไม่มีปัญญาสูง คงเป็นการตัดสินใจที่ดีแล้วละ คนเป็นพ่ออย่างเราภูมิใจนะ ไม่หรอก มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดหรอกนะ เซธเขาไม่ได้มาทำอะไรแบบนั้นหรอก จริงนะละแล้วพี่ใหญ่จะไปไหน หลบไปสิวะ เอ็งนั่นแหละหลบไปข้าจะไปสิ่งทรัพยากรที่ถ้ำหลอม หาอย่างเอ็งน่ะเหรอแค่ต้องไปสู้กับพวก monster ด้านไหนก็ตายหาแล้วมั้งก่อนหน้านี้เขาว่ากันว่าพวกเทวทูตเข้าไปในถ้ำนั้นตั้ง 2-3 คนถ้าแกไปที่นั่นก็เหมือนกับส่งของเข้าปากของมันเท่านั้นแหละ ถ้ำหลอมงั้นเหรอใช่แล้วนอกจากฝ่ายทูตสวรรค์กับฝ่ายปีศาจแล้วก็ยังมีพวก monster อยู่อีก ฉันจะไปที่นั่นด้วยฉันอยากเข้าไปในนั้น ตัดภาพมาสรุปแล้วพวกปีศาจเป็นฝ่ายชนะเหรอ ก็แค่พวกกองทัพปีศาจเล็กๆทำไมถึงได้เละไม่เป็นท่าขนาดนี้กันนะ ถ้าอยากรู้เราก็แค่ดูให้เห็นกับตาด้วยแรงอธิษฐานของผู้ศรัทธาตัวน้อยผู้นี้ท่านเทพแห่งกาลเวลาโปรดดลบันดาลใจและประทานอำนาจแก่พวกเรา เพื่อได้เห็นความจริงณที่แห่งนี้ด้วยเถิดมายาย้อนอดีตการเลเวล 70 เวทมนต์แห่งเทวทูตระดับสูงที่จะช่วยดูย้อนดูสากและก็เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในณที่สถานที่ใดที่หนึ่ง นั้นเจ้าคนผู้นั้นเป็นใครกันขยับร่างกายเพียงครั้งเดียวก็ถล่มที่นี่จนยับเยินเลยอย่างนั้นเหรอน่ายำเกรงน่ายำเกรงจริงๆสิ่งชั่วร้ายเจ้าคนผู้นี้จะต้องเป็นปีศาจแน่ๆถึงกายลักษณะจะไม่ใช่ปีศาจแต่ว่าความชั่วร้ายแบบนี้คงเป็นพวกเดียวกันแน่ๆไม่ใช่แค่นั้นต่อให้เจ้านั่นจะมีหน้าตาไม่เหมือนกับปีศาจแต่มันก็น่ากลัวเกินกว่าพวกปีศาจเสียอีกดูสิแม้แต่จอมปีศาจแห่งความชั่วร้ายอย่างดูมก็ยังก้มหัวให้กับมัน หรือว่ามันจะเป็นหนึ่งในข่าวหรือหนึ่งในจอมปีศาจทั้ง8ที่ยังไม่เคยออกมาเผด็จศึกจอมปีศาจแห่งเงาเซตคงไม่ใช่หรอกมั้งแต่ไม่สำคัญแล้วว่ามันจะเป็นใครสิ่งเดียวที่เรารู้ก็คือมันเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของเรา จงส่งรายละเอียดใบหน้าของมันไปทั่วทุกสารทิศและก็ตอกย้ำผู้คนของเราให้รู้ว่าศัตรูอันดับหนึ่งของเราคือใครนอกจากนี้เราต้องเห็นชอบในเทวทูตที่แข็งแกร่งที่สุดของเราอย่างหลี่หมิงฟานเริ่มลงมือได้แล้วเราจะไม่ปล่อยให้ความชั่วร้ายอย่างพวกปีศาจคืบคลานกัดกินทุกอย่างไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ตอนที่3ดันเจียนดินแดนลึกลับเลเวล 70 สำหรับคนหนึ่งกลุ่มเพื่อเข้ามาสำรวจแนะนำ10 คนแล้วทำไมนายถึงตามฉันมาด้วยล่ะ มันก็ต้องมาเพื่ออารักขาพี่ใหญ่อยู่แล้วสิที่ดินแดนลึกลับมันอันตรายมากเลยนะพี่ใหญ่พวกคนจากทูตสวรรค์มันชอบมาที่นี่กันและข้าจะปล่อยให้พี่ใหญ่มาที่นี่คนเดียวได้เยี่ยงไรกัน เหรอ ถ้างั้นก็ขอบใจมากนะ แต่ฉันตั้งใจมาที่นี่ก็เพื่อที่จะเจอกับกลุ่มทูตสวรรค์อยู่แล้วโว้ย เจ้าปีศาจบ้าเอ๋ย แกจะตามฉันมาทำไม ฮึๆอยากตามฉันมามากเลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวจะทำให้อยากกลับไปเอง ใครมันบังอาจมารบกวนยามหลับไหลของข้าอีกแล้ว ไอ้พวกผู้ท้าสิงโง่เง่าข้าจะรอพวกเจ้าอยู่ชั้นสาม หากะเกิดอะไรขึ้นบอสเหรอ พี่ใหญ่ระวังถอยมาด้านหลังค่ะ พี่ใหญ่ดูข้าคนนี้ให้ดีข้าจะแสดงการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าให้ดูกำแพงนรก บอสพวกเราร้อนจนทนไม่ไหวแล้วขอรับ นี่คือความอันตรายสันแรกของดินแดนลึกลับแห่งนี้มันคือลมหายใจแผดเผาที่หาทางป้องกันไม่ได้ง่ายๆใครก็ตามที่เข้ามาถึงที่ตรงนี้และไม่ใช้อะไรรับมือกับมันสักอย่างจะต้องเลือดไหลจนตาย ต้องเพิ่มไฟเข้าไปจนกว่าพวก monster ตัวเล็กๆพวกนี้จะทนไม่ไหว รีบๆถอยกลับไปกันได้แล้ว หานะนี่มันยังไงกันจู่ๆก็รู้สึกแปลกๆเลือดมันก็ลดลงอยู่หรอกแต่ก็ถูกฟื้นฟูขึ้นมาด้วย ดูเหมือนข้าจะได้รับการฟื้นฟูเลือดอยู่หาอะไรเดี๋ยวดิทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ ไม่สนแล้วโว้ยต้องรีบไปหาพวกทูตสวรรค์พี่ใหญ่จะไปไหนหรอทางน้ำอันตรายนะพี่ใหญ่ ฮึก็แค่ต้องทนเสียเลือดไหลนิดหน่อยเรื่องแค่นี้นะหยุดความพยายามของฉันไม่ได้หรอ ประกายแสงแสงรักษาเพราะคลาสของฉันก็คือ healer ต่อให้ต้องเสียเลือดไปขนาดไหนฉันก็ฮิวกลับมาได้อยู่ดี อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งใช้ skill heal ไปหรอกเหรอแล้วทำไมเลือดของฉันยังไหลอยู่ล่ะ แจ้งเตือนคุณกำลังเสียพลังชีวิตจำนวนมากเนื่องจากได้รับผลกระทบจาก passive มือทรราชเล่นกลเอฟเฟกต์ของ skill เฉพาะ skill ทั้งหมดของผู้เล่นที่ไล่ออกมาจะมีผลตรงข้ามกับคุณสมบัติของ skill และจะยิ่งทวีคูณผลของเอฟเฟกต์ไปอีก 10% หรืออาจจะมากกว่าตามระดับเลเวลหา passive อย่างนั้นเหรอ passive บ้าบออะไรกันวะเนี่ย จากข้อมูลในระบบเราเองก็ตอบไม่ได้ว่ามันคือ skill อะไรแต่คาดว่าน่าจะเป็นผลกระทบจากเหตุของ bug ระเบิดรอบสุดท้ายหา bug หาเหวอะไรเยอะแยะหาถ้าฉันหิวตัวเองไม่ได้แล้วแบบนี้ฉันจะทำอะไรได้อีกแล้ว พี่ใหญ่ระวัง ไอ้สารเลวบังอาจมาลอบโจมตีพี่ใหญ่ของข้า พี่ใหญ่หมดห่วงได้น้องดูมคนนี้จะคอยเฝ้าระวังไม่ให้แมลงสักตัวมาโดนตัวพี่ใหญ่แน่นอน ฮะหัวหน้าเยอะขนาดนี้พวกเราทนไม่ไหวหรอกขอรับ แย่แล้วทางออกแต่ละด้านโดนปิดหมดเลยดูสภาพแล้วพวก monster ตัวเล็กคงรับมือพวกมันได้ไม่นานแน่ไม่ช้าก็คงจะตายกันหมดส่วนดูมก็คงจะปกป้องเราไม่ไหว ดูมถ้านายยังอยากให้คนของนายมีชีวิตรอดก็จงจัดการพวกมันและก็หนีออกไปให้ได้ ไม่มีทางเลือกแล้วมีแต่ต้องสู้เท่านั้น พี่ใหญ่จับตาดูน้องดูมคนนี้ให้ดีๆนะถล่มนรกแตก ดูมตอนนี้แหละรีบออกไปเร็วเข้าก่อนที่เลือดจะหมดพวกเรามีโอกาสเพียงครั้งเดียวที่จะทะลุออกไปได้รีบกว่านี้ เร็วกว่านี้ไวกว่านี้ ต้องเร็วและไวกว่านี้ โธ่เอ๋ยทำไมถึงยังไม่จบทำไมเราจะต้องออกแบบให้ดันเจียนซันแรกมันเป็นแบบนี้ด้วยนะ ระวังข้างบน แมสงั้นเหรอ monster ที่ลดความเร็วของศัตรูได้ พี่ใหญ่พวกมันมีเยอะเกินไปช่วยข้า จะมาช่วยอะไรกันตอนนี้ก็สายไปแล้วโว้ย จะตายก็ตายไปด้วยกันนี่แหละ ประกายแสงลงฐานเคียวแห่งจันทา ในเมื่อหนียังไงก็หนีไม่รอดกันอยู่แล้วก็เอากันให้เตตายกันหมดนี่แหละ พี่ใหญ่พวกเราหนีไม่ทันนะขอรับ หาเอ๋นะนี่มัน ข้าตอนนี้ พลังเต็มสูบเลยโว้ย อะ ฮ่าฮ่าฮ่าทำเอาใจข้าตกไปถึงตาตุ่มเลยนะพี่ใหญ่ นี่นะเหรอ skill รักษาของบอส ที่แท้ bug ที่ติดอยู่ก็คือทำให้ skill โจมตีของฉันกลายเป็น skill รักษาให้ปีศาจเหรอ แต่ว่าแล้วถ้าตูต้องหิวตัวเองตูจะทำยังไงล่ะวะ ผู้เล่นได้รับค่าช่วยเหลือประสบการณ์จนครบระดับที่กำหนดยินดีด้วยเลเวลเพิ่ม1เลเวล ฮะ นี่สัน level up เหรอ ค่าช่วยเหลือประสบการณ์อย่างนั้นเหรอ เนื่องจากผู้เล่น level up แล้วขีดจำกัดค่าพลังชีวิตจึงได้รับการอัพไปอีก 10% พวกนี้มัน เนื่องจากผู้เล่น level up แล้ว ค่าพลังกับพลังเวทจึงได้รับการอัพไปอีก 5%ใช่แล้วผู้เล่นสามารถรับค่าประสบการณ์ช่วยเหลือจากการปล่อยให้ผู้อื่นสังหาร monster แทนได้ไงล่ะ จะว่าไปก็มีระบบนี้ด้วยนี่นา เดี๋ยวสิ ตอนนี้ฉันใช้ skill buff ตัวเองไม่ได้เลย แต่ถ้าฉัน level up ค่าพลังชีวิตของฉันก็ยังเพิ่มไปเรื่อยๆ และ skill การโจมตีทุก skill ของฉันจะทำงานเป็นผลตรงกันข้าม เลยทำให้เป็นการฮิวพวกปีศาจแทน ถ้างั้น ทางเอาชีวิตรอดก็ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมแล้วสิ ดูม จงเตรียมตัว เป็นเครื่องจักรสังหารให้สันสา